ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าพี่ปันจะเคยเป็นพระเอกของโรงเรียนด้วย
ก็ตอนนั้นเนี่ยพี่ชอบบทละครโรมิโอจูเลียตมากเลยนะ
เฮ้ย แต่ว่าบทละครโรมิโอจูเลียตเนี่ยมันยากมากนะพี่ปันพี่ปันท่องไงอ่ะ
คือพี่เคยอ่านบทละครเรื่องนี้มาก่อนแล้ว
ยังไงแล้วก็ขอฝากให้ปันช่วยติวให้น้องๆด้วยแล้วกันนะ
พี่บานเย็นคะพอจุ๊จุ๊จ้าจ้านี่หาอะไรคะ
หาลิซาค่ะลิซา LIZARD ลิซา
แล้วอะไรล่ะครับลิซาลิซา
ก็ขี้เกียจจิ้งจกบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เอาแล้วจะหุ้ยทำไมล่ะคะพอดีพี่ทำความสะอาดแล้วไปเขี่ยโดนมันหล่นไปแล้วไม่รู้มันหล่นหายไปไหนค่ะพี่ขอตัวไปหาต่อก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้
พี่เห็น
ไม่เป็นไรค่ะน้องจ๋าจ๋าจ๋าคือพี่เยลีเข้าใจค่ะว่าน้องกลัวนะคะเดี๋ยวพี่จะจัดการให้ค่ะเดี๋ยวพี่ไปหาต่อก่อนนะคะ
ปันตกลงยังไงเนี่ยจะติวให้น้องๆไหม หรือว่ามันผ่านมานานแล้วแล้วลืมหมดแล้ว
ด้วยปีกรักฉันบินได้ข้ามกำแพง รั้วศิลาแผ่ไพศาลมิอาจกั้น สิ่งใดรักอาจทำรักทนงลองทำได้ พี่น้องใดของเธอหรือจะห้ามฉัน
ตัวน้องนั้นไม่ห้ามพี่หรอกจ้ะ
นี่เจเจพี่ปันเขาท่องบทละครให้ฟังอยู่
พี่ปันท่องบทละครขนาดนี้แปลว่าจะช่วยซ้อมใช่ไหมคะ
อ้าวธันวา ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังอะจ๊ะ
สนใจด้วยเหรอ
ปันธันวาเขาเป็นอะไรอะ นี่เธอบอกเขาแน่ๆแล้วนะว่าเราสองคนน่ะแกล้งเป็นแฟนกันมาก่อนน่ะ
บอกไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้โกรธเรื่องนี้หรอก สงสัยช่วงนี้มันวัยทองอะเลยเพี้ยนๆไปหน่อย มาเรามาเริ่มซ้อมกันดีกว่า
พี่ปันคะแต่ซ้อมๆไปเนี่ยมันจะมีบทบาทหลวงใครจะเล่นล่ะคะ
เดี๋ยวพี่เล่นให้ก็ได้
ได้ไงล่ะพี่จ๋าบทบาทหลวงนี่ต้องเป็นผู้ชายสิถ้าพี่จ๋าจะเล่นเนี่ยต้องได้เป็นแม่ชี
อ้าว แล้วอย่างนี้จะให้ใครเล่นแทนล่ะ
นี่มาทำอะไรกันที่บ้านเยอะแยะเนี่ย
พี่ธันวาค่ะ คือว่าวันนี้พี่ธันวาล่ะเฮ้ยดูดีมีออร่า
ชมซะขนาดนี้อยากให้ทำอะไรให้ตัวเล็ก
ซ้อมบทละครค่ะ พอดีมันขาดไปตัวนึงอ่ะ
โรมิโอ and จูเลียต ไม่เอาไม่เล่น บทโรมิโอเนี่ยจำยาก
โรมิโอมีคนเล่นแล้วค่ะออมจะให้พี่ธันวาเล่นเป็นบาทหลวง
ไม่เล่นบทอะไรพี่ก็ไม่เล่นทั้งนั้นแหละ
พี่ธันวาคะนี่มันก้าวแรกสู่วงการบันเทิงของออมเลยนะช่วยออมหน่อยนะ
ออม พี่ว่าอย่าไปให้มันเล่นเลย คนหยาบๆอย่างมันเนี่ยไม่รู้จักงานศิลปะชั้นสูงหรอก
นี่ไอ้ปันแกจะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะแกคิดว่าแกเก่งกว่าฉันทุกเรื่องเลยนะไง ได้ออมเดี๋ยวพี่จะเล่นให้พี่จะเล่นบทบาทหลวงไงให้เด่นกว่าโรมิโอให้ดู คือบางครั้ง จูเลียตจะสนใจบาทหลวงบ้าง
เอาจริงอย่างที่พูดนะ
อ๋อพี่ธันวาเนี่ยเขาจริงจังมาป่ะ
คุณหมอครับ
ครับ
แค่คุณหมอมาแข่งตีไกลเนี่ย วันนี้คุณหมอเอาเมียมาด้วยเหรอครับ
<laughs> ก็พี่หมง ก็วันนี้จะเป็นวันที่ผมประสบความสำเร็จได้แชมป์ตีไกลเป็นครั้งแรกครับผมก็ให้เมียผมมาชื่นชมผมก่อนที่ผมจะโกอินเตอร์
อย่าคุยเยอะนะจ๊ะพ่อเดี๋ยวแพ้ละอายเขา
แค่แม่มาเชียร์เนี่ยนะพ่อตีไปถึงดาวอังคารพ่อก็ทำได้
คุณหมอนี่สุดยอดเดี๋ยวคุณหมอต้องดูหมง
เอาเลยครับพี่หมง
คุณหมอหัวหาย
ผิดทาง
ล้อเล่นนะ
พี่หมง
อยากให้คุณหมอลมดีก่อนตีกอล์ฟไง คุณหมอดูผมนะครับ ลองดู
200 220 230เลยพี่หมง
เห็นอย่างรู้จักหมงเมืองตรังไหมครับ ต่อไปเชิญนายแพทย์พวัตอังกิตานนท์ได้เลยครับ
เรียกชื่อเต็มซะขนาดนี้เป็นผมถ้าผมตีผิดผมอายเบ้อเร่อเลยนะครับ
เดี๋ยวฉันตีหัวแกก่อนแค่นี้ยังมากดดันอีก แต่ไม่เป็นไรเมียมาเชียร์ฉันสู้
เอาเลยครับ
เต็มที่พ่อเต็มที่
เอา
เอ้ยคุณหมอ ลูกคุณหมอไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ ตีไม่โดน
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ ตั้งสมาธิแล้วตีใหม่
เริ่มใหม่ ปวดซะเต็มแรงอยู่มาแค่นี้เองอะ
มองโลกในแง่ดีนะพ่ออย่างน้อยพ่อก็ตีโดนอะนะ
จ้ะ
นายครับ เพราะว่าก่อนที่นายจะตีไปถึงดาวอังคาร นายตีให้พ้นยอดหญ้าตรงนี้ก่อนไหมครับ
คุณหมอเขาแข่งตีไกลนะครับ
เออนะพี่มอง
แล้วทำไมฉันต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยอ่ะนี่ฉันเล่นเรื่องโรมิโอและจูเลียตหรือว่าผีน้อยแคสเปอร์กันแน่ แล้วทำไมโรมิโอกับจูเลียตไม่แต่งเหมือนฉันน่ะ
เอ้า ก็แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าอยากเล่นบทบาทหลวงให้ในกับโรมิโอนี่ยังไงแกเด่นสุดแล้ว
โอ้ยปันนี่มันแกล้งกันจะชัดเลยนะเนี่ย
แล้วบทบาทหลวงนี่นะคะต้องเป็นคนใจดีมีน้ำใจเป็นที่พึ่งของทุกคนเพราะฉะนั้น
สุกี้พร้อมปรุงมาส่งแล้วครับ
บาทหลวงธันวาคะกรุณาจ่ายค่าสุกี้ให้พวกเราด้วยค่ะ
ครับ โอ้โหยังไม่ทันเริ่มก็เสียตังค์แล้วเนี่ย เท่าไหร่ครับ 1,000 บาท
ครับ โอ้โห ของสดพร้อมลงหม้อเลยนะเนี่ย
ถือไปเลยตัวเล็กไปเก็บ
ค่ะ
นี่ฉันคิดถูกไหมเนี่ยที่มาช่วยเนี่ย
เอานะถือว่ามาช่วยน้องแล้วกันธันวา
เรามาเริ่มซ้อมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเริ่มจากฉากที่ จูเลียตเนี่ยมาพบกับบาทหลวงก่อน
ถอยถอยถอยไปเลยถอยเริ่มเลย
Action
จูล่งจูเลียต ก็บาทหลวงมีเชื้อสายจีนไง
เชื้อสายจีนบ้าเลยวะบาทหลวงชื่อลอเรนซ์เป็นคนอิตาเลียน
อิตาเลียนอะไรแกเคยไปแถวดอนเมืองไหมมีร้านสินค้านำเข้าร้านหนึ่งชื่อเจเรนส์
เจเรน
เห็นไหมแค่มุกของฉันก็เด่นกว่าพระเอกแล้ว
นี่พี่ฟงเล่นอย่างนี้เนี่ยโรมิโอก็ตายพอดีสิครับ
แล้วจะเล่นได้หรือยังคะจูเลียตรอนานแล้วนะคะ
นี่เลิกเล่นแล้วก็มาซ้อมกันได้แล้วนะ ฉากเนี้ยเป็นฉากที่จูเลียตเนี่ยถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงานนะแล้วก็มาขอร้องให้บาทหลวงเนี่ยช่วย ถ้าบาทหลวงตลกขนาดนี้ไม่ต้องมาหาหรอกไปหาพี่โน้ตเชิญยิ้มก็ได้ เอาใหม่
ใจเย็น
Action
ฮะ จูเลียต
หลวงพ่อเท่านั้นอาจมีวิธีให้ลูกป้องกัน
พ่อละแสนรำคาญจิตสุดจะคิดราคานี้เจ้าจะเข้ามาทั้งทียายไม่ปิดประตูพ่อกูโดนยุงกัด
โอ้แกเติมหมดเองทำไมวะฮะ
ไอ้ปันแกทำไมไม่คิดว่าหลวงพ่อเนี่ยกลัวเป็นไข้เลือดออกบ้างไหม
โอ้ยพี่หันมาคะแค่พี่เล่นแบบนี้ค่ะออมจะเล่นได้ไงคะออมไม่มีสมาธิ พี่ปันคะงั้นเปลี่ยนฉากก่อนละกันค่ะให้เจเจเล่นกับพี่ธันวาก่อนละกัน
งั้นเดี๋ยวฉากที่ โรมิโอกับจูเลียตเนี่ยพบรักกันนะแล้วก็มาเล่าให้กับบาทหลวงฟัง
พร้อมพี่
Action
คารวะ ท่านบาทหลวง
เจ้าจะเข้า
ไม่ต้องพูด ข้าปิดประตูให้
เจ้าทำดีมากแต่ว่าประตูเป็นประตูเลื่อน
อ้าว แล้วไม่ใช่ประตูแบบเดียวกับจูเลียตเหรอ
อันนั้นมันประตูหลัง
ท่านบาทหลวงท่านช่างมีสติปัญญาที่เฉียบคมจริงๆข้าน้อยขอคากวะ
คารวะ ลุกขึ้นเถอะ ลุกขึ้น
ขอขอบพระทัยฮ่องเต้
ดีมาก
โอ้ยนี่มันเรื่องโรมิโอจูเลียตไม่ใช่สามก๊ก
โอ้ย สงสัยบาทหลวงเชื้อจีนจะแรงนะเนี่ย
นี่บาทหลวงครับ แกช่วยเลิกเป็นห่วงประตูโบสถ์กันได้ไหมครับ คนที่เป็นห่วงเนี่ยคือโรมิโอกับจูเลียต และโรมิโอ จะคารวะทำไมไม่ใช่จอมยุทธ โรมิโอเนี่ยต้องเป็นผู้ชายที่เพิ่งพบกับรักแท้ มันต้องมีความรู้สึกที่มีความสุขมากๆมีความรุ่มร้อนมีความปรารถนาที่จะได้ครองคู่กับจูเลียต
ออมก็เหมือนกันต้องมีสมาธิให้ดีนะเพราะว่าจูเลียตเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยมีความรักมาก่อน แล้วพอมาพบกับโรมิโออ่ะก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคือรักแท้ถึงแม้ว่าจูเลียตน่ะจะรู้ว่าทั้งสองครอบครัวเป็นศัตรูกันนะมันก็เลยทำให้จูเลียตเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันสับสนในจิตใจแล้วก็ขัดแย้งในใจด้วยแต่ก็ต้องมีความสุขอยู่ในนั้นด้วยนะ เข้าใจไหม
ที่ director สองคนอธิบายไปเนี่ยเข้าใจไหม
เอางี้สิพี่ปันพี่ปันให้เจเจดูหน่อยดีกว่าว่าความรู้สึกเร่าร้อนปรารถนาเนี่ยมันเล่นยังไง
นั่นสิคะพี่กระจ่าก็เล่นให้ออมดูว่าไออารมณ์ที่พี่กระจ่าอธิบายมาเนี่ยมันเล่นยังไง
จะดีเหรอให้พี่สองคนเล่นน่ะ
ดีสิ
ดีสิ